สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วันจะมาแบ่งปันวิธีทำสุกี้แห้งนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงน้ำมันหมูนะคะ มันจะได้หอมหอมสุกี้ว่าแห้งก็ไม่แห้งเท่าไหร่หรอกค่ะ จะเติมน้ำนิดหน่อยเพราะพี่วันชอบกินน้ำด้วย นี่นะคะ อันดับแรก กระเทียม กระเทียมนะคะ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป พอผัดกระเทียมแล้วก็ใส่หมูลงไป จะใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ ผัดให้หมูสุกเลย จะผัดให้หมูสุกเลยนะคะทุกคน ไฟแรง สุกี้แห้งสูตรยายวัน คือว่าสุกี้น้ำสุกี้อันนี้ของอ่าของเพจครัวเจ๊แพรวเขาส่งมาให้นะคะ ก็รีวิวให้เขาหน่อย ก็คือว่าพี่วันจะเอามาทำสุกี้แห้ง มาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ต้องให้หมูสุกเลยนะคะทุกคน ให้หมูสุกเลยจะได้หอมหอม เสร็จแล้วก็ไข่ ตีไข่ ตีไข่ลงไปเลยค่ะ พอหมูสุกแล้วก็ตีไข่เลยค่ะ ตีไข่พี่วันจะใส่สองใบ คือว่าเรา อยาก กินโปรตีนเยอะๆ นี่นะคะ ไข่ ใส่ลงไป ให้มัน ไข่ไม่แตกมันจะได้เป็นก้อนอร่อยนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ พอเสร็จแล้ว วุ้นเส้น ผัก ไว้ใส่ทีหลังผัดไปเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้น ถ้าถ้าถ้าจะผัดวุ้นเส้นต้องใส่น้ำนิดนึงนะคะทุกคน มันจะได้แบบว่าวุ้นเส้นมันจะได้สุก ถ้าเราแช่ไว้นาน ซีอิ๊วเอ้ย สุกี้แห้ง ยายวรรณพาแซ่บ เนี่ยจ้ะ พี่จะพี่วันยังไม่ใส่อะไรเลย คือว่าน้ำจิ้มขวดเดียวก็คือจบเลยนะคะทุกคน นี่ก็ใส่ผัก มันจะมีผักบุ้งแล้วก็ตังโอนะคะ ไออ่าถ้าถ้าจะใส่ผักกาดขาวก็ได้นะคะ แต่พี่วันไม่ได้ซื้อ ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้นะคะ เทน้ำจิ้มลงไปครึ่งขวด เอาไว้จิ้มครึ่งขวด เอาไว้จิ้มครึ่งขวด เอาไว้จิ้มมั่ง อันนี้ก็คือผัดนะคะ ผัดสุกี้ สุกี้แห้ง สูตรของ สูตรน้ำจิ้มของเจ๊แพรว เจ๊แพรวเพจเจ๊แพรวนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งได้เลย ก็คือว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง คือเราไม่ต้องใส่ ไม่ต้อง เติมอะไรเลยค่ะ น้ำจิ้มขวดเดียวคือจบเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราค่อยมาราดตอนกิน ที่เราผัดหมูก่อนนะ ให้หมูมันหอมกับน้ำมันนะคะทุกคน เนี่ย เนี่ยจ้า เนี่ยจ้า